เขาลังไม่มา
ครับ
บ่มัน
โอเค เมาก็ไม่นอนพี่ <laughs> เฉียบเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบ EP 115ครับผม วันนี้เนี่ยเราเปิดคลิปด้วยความขันแข็งแข็งแรงเพราะผมเข้าใจว่าท่านผู้ชมคงจะเบื่อไปเที่ยวก็ไม่ได้กินข้าวนอกบ้านก็ไม่ได้ทุกวันนี้ได้แต่สั่งแก๊ปนะครับผมเอาอาหารมากินที่บ้าน เข้าใจนะครับแล้วก็มันจะผ่านไปท่านผู้ชมอดทนอดกั้นตอนนี้อยู่บ้านนะครับทำอะไรเล่น TikTok กันใช่ไหมและอยากจะได้เงินหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวพาไปดูนี่ผมได้เงินจากการเล่น TikTok เป็นหมื่นท่านผู้ชมไปขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องมี Account TikTok ก่อนท่านผู้ชมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเป็นลิงก์โค้ดจากผมเองนะครับผม กดลิงก์ด้านล่างไปนะครับผมจะเข้าสู่การดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน TikTok นะครับหลังจากดาวน์โหลดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับใครที่ยังไม่มี Account สมัคร Account ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าอีเมลใช้ได้ทั้งนั้นนะครับผมหลังจากสมัครเสร็จแล้วเข้าไปที่ฉัน นะครับผมจะเข้าสู่หน้าต่างโปรไฟล์ของเราด้านบนซ้ายนะครับผมกดเข้าไปท่านผู้ชมนี่บวดนี้นิดนึงท่านผู้ชมดูด้านบน 16,000 ที่ผมได้จาก TikTok รออะไรกันอยู่อ่ะเรากดเชิญไปท่านผู้ชมนะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ส่งลิงก์นี้เนี่ยนะครับให้คนที่เราสนิทนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาคุณอาคุณยายนะครับทุกคนนะที่เราสนิทที่เรารู้จักส่งไปเลยถ้าคนเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมกดลิงก์เรานะฮะเข้ามาสู่ระบบ TikTok สมัคร Account นั่นนี่นู่นเนี่ยนะครับเราจะได้คะแนนและคะแนนเปลี่ยนเป็นเงินนอกจากนี้เนี่ยใครที่กดลิงก์เราเนี่ยนะครับแล้วเขาเนี่ยเล่น TikTok เนี่ยนะครับผมเวลาเขาเข้ามาดูคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับเราจะได้แต้มด้วยแต้มก็เปลี่ยนเป็นเงินเหมือนกัน หลังจากได้เงินแล้วก็ถอนดิครับรออะไรกันอยู่อย่างนี้ผมเพิ่งถอนไปนะครับตอนนี้ผมมี120 บาทกดถอนเลยวิธีการถอนอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะแนะนำให้ใช้ทางทรู เงินเข้าเร็วมากเร็วมากๆย้ำเลยนี่ผมถอนเลยนี่เงินเข้าเลยนะ นี่เงินเข้าเลยนะเข้าเลยนะ นอกจากนี้เนี่ยเวลาเราดู TikTok เนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมสังเกตบนซ้ายเนี่ยเห็นไหม มันจะค่อยๆหมุนแล้วเวลาเต็มเนี่ยนะครับเราจะได้เงินเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ อ้อ นี่มันจะเด้งขึ้นงี้ ปรับเปลี่ยนเป็นเงินได้อีกรออะไรกันอยู่ลิงก์อยู่ด้านล่างคุณผู้ชมไป นั่นแหละครับผม อยากให้ เพื่อนมีเงินใช้กัน ผมได้มาเป็นหมื่นเลยท่านผู้ชม มีเงินลงอ่างเลยเว้ยรอเปิดเมื่อไหร่เจอกัน <laughs> มาเข้าสู่รายการเฉียบเฉียบของเรานะครับผม EP 115 แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้ ใครจะเป็น MVP ไป
ทุกคน
อะไร
ไหว้พระค่ะทุกคนพนมมือ
นวัตกรรมหนึ่งพี่
พี่จิรศิลป์ท่านไหนว่าพระเหรอ
อ๋อไม่ใช่ เป็นผ้าห่มอุ้ยผมก็ตั้งใจดูนึกว่าพระจริง นี่นะเปิดหัวดีนะ เฉียบอะคลิปวิดีโอจากคุณเจมสันวัยรุ่นออนไลน์เดอะซีรีส์ครับ ต่อ คนไหนเป็นคนตลก
สวัสดีค่ะชื่อ อภิญญาบุราครชื่อเล่นชื่อเบนจบจากสำนักวิศวกรรมศาสตร์สาขาแมคคาทรอนิกส์
ครับ อ๋อเขาทำงานส่งครู
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
อ๋อครับ
นิสัยส่วนตัวเป็นคนมักง่ายแล้วก็
เอ
ชอบขโมยขนมเพื่อน หลับในห้องเรียน แล้วก็มี โกงเงินคนอื่นบ้าง
ฮะ เราดูอะไรกันอยู่เนี่ย
มีทักษะก็คือนอนเช้าได้
ฮะ
แล้วก็ดูซีรีส์จบ1 EP ภายใน1วัน แล้วก็จะมีไม่เข้าห้องเรียนแล้วก็ให้เพื่อนช่วยทำควิซให้ค่ะ งานในอดิเรกก็จะชอบที่สุดก็คือ เล่นไพ่ เล่นไพ่กับเพื่อน แล้วก็จะมีแบบแทงไฮโลที่บ้าน
ผมว่าแปลกๆแล้ว
ส่วนตัวคิดว่ามันสามารถ เพิ่มทักษะในการคำนวณได้ค่ะ
การแทงไฮโลคือการเพิ่มทักษะแล้ว
กิจกรรมระหว่างเรียนก็จะมี
ครับ
ไปเตะบอลแล้วก็ไปเล่นกีฬา ไปเล่นกับหมาไปเล่นกับแมว
นี่ดี ดี
ส่วนงานที่อยากทำก็คือเลี้ยงแมวอยู่บ้านค่ะแล้วก็มีเงินเดือนเยอะๆโดยที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไรค่ะขอบคุณค่ะ
งานในฝันนะ <laughs> เฉียบอะเฮ้ยผมว่าอย่างนี้ดีนะสมมุติไม่ใช่เวเรียนแต่เป็นเวจีบกันเราควรที่จะเอาตัวตนหลอกมาถูกไหมทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราจะจีบกันเนี่ยเราแอปครับ ผู้ชายเหนื่อยจะติดเกมนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเล่นเกมนะครับผม ถ้าผมมีแฟนผมก็คงใส่ใจแฟนนะครับ มึงตอแหลใส่กันนะมึงบอกไปเลยเฮ้ยเป็นแฟนเราเหรอติดเกมนะกินข้าวก็ต้องหารนะก็ไม่ได้รวยหรอกเข้าใจบ้านได้ยาวแต่ใจไม่มีเวลามานั่งง้อหรอกแรงก็ต้องไต่ <laughs> รับรองฮะไม่มีใครเอามึงหรอก
ไปเห็นโพสต์นี้ใน Facebook มาค่ะ จากผลสำรวจหญิงไทยทั่วโลกผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบผู้ชายแบบครูไพบูลย์ 90%ก็ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ชอบแบบครูไพบูลย์
เขาไปสำรวจกันที่ไหนวะ
90% เลยนะคะ หนูเลื่อนไปเห็นใน Facebook เฉยๆก็เลยเอามาพูดให้ฟังนะคะแต่ส่วนตัวแล้วเป็นคนลาวเด้บ่ได้เป็นคนไทย
อ๋อ
ไปเห็นโพสต์นี้ใน Facebook มาค่ะ จากผลสำรวจหญิงไทยทั่วโลกผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบผู้ชายแบบครูไพบูลย์ 90%แต่ส่วนตัวแล้วเป็นคนลาวเด้บ่ได้เป็นคนไทย
รายการนักหนา 10% หนึ่งในนั้นคือกู ทำไมอ่ะทำไม เฉียบเฉียบเฉียบอะดีนะดีนะคลิปวิดีโอจากคุณอามาเรียนะฮะน่ารักจังเลย เป็นการทาลิป ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ปากฮะ ยกโควิดรักษาระยะห่างกันก็ยัดแม่งซะเลย เฉียบ เฉียบอะต่อ ลองเพลง
ได้เลยว่ารักเต็มบอกแต่ละที่เธอรักเจ้าใจ ที่ใจจะรักคนใจ ใจยังมา อะไรเธอไม่รักจนดีเราดูที่ฉันรักเปลวตา เขารัก ไม่มา
ครับ
บ่มัน
โอเค เมาก็ไม่นอนพี่ มีกรูด้วย
ได้เลยว่ารักเต็มบอกแต่ละที่เธอรักเจ้าใจ ที่ใจจะรักคนใจ ใจยังมา อะไรเธอไม่รักจนดีเราดูที่ฉันรักเปลวตา เขารักไม่มาบ่มัน
เมาก็ไม่นอนนะย้ำ พี่เสกถึงกับหลั่งน้ำตาเลยฮะแล้วไม่รู้เก็บลิขสิทธิ์ยังไงด้วยเนี่ย คลิปวิดีโอจากคุณสันเพชรเซียนรองมวยเฉียบเฉียบเฉียบ ต่อดีนะดีนะ คลิปในตำนานเมื่อแม่ไม่ถูกสักใบ ทำไมอ่ะ ตัวหวย
046787ไม่ถูก
<laughs>
533350ไม่ถูก 342525ไม่ถูก 49 450ไม่ถูก
เด็กยังรู้
703 125ไม่ถูก
โอ้โหซื้อกี่ใบเนี่ย
889 025ไม่ถูก
โอ้โห
หมด
โอ้โหแล้วน้องก็หัวเราะชอบใจเลยฮะแม่ถูกแดกฮะ เฉียบเฉียบเฉียบอะน่ารักจังเลย มีคลิปแมวน่ารักน่ารักแบบนี้บ้าง
ฮัลโหลมึง ช่วงนี้โควิดมึงเป็นยังไงบ้างวะ มึงช่วงนี้กูไม่ค่อยได้บินเลยว่ะ อ้าวอย่างนี้ก็ขาดรายได้ดิ เปล่าไม่มีข้าวกิน
ผมว่านะมันต้องมีอะไรแปลกๆนะบ้านเราเนี่ย นรก ก็แค่ชื่อน้ำพริก ดูนี่เป็นตัวอย่างเขากลัวที่ไหน
ช่วงนี้โควิดมึงเป็นยังไงบ้างวะ มึงช่วงนี้กูไม่ค่อยได้บินเลยว่ะ อ้าวอย่างนี้ก็ขาดรายได้ดิ
ชอบ
เปล่าไม่มีข้าวกิน
เอาไป พอแม่คนนี้ไม่ถูกใจสิ่งนี้ฮะ เฉียบอะดีดีคลิปวิดีโอจากคุณ FK_story
ต่อไปข้อ
กันมาตัดพี่ตัดน้อง
4 ยายเป็นแม่ของใคร
เป็นแม่ของลูก
ไม่ใช่ยายไม่ได้เป็นแม่ของลูกยายเป็นแม่ของแม่มึง
ก็เหมือนแม่เรานั่นแหละ
อ๋อโอเค
อ๋อพี่น้องกัน
ข้อต่อไปเลยข้อ5เนี่ยเขาถามว่า นี่นักเรียนเป็นลูกของใครเขาถามว่าไบโอเนีย
ลูกคนข้างบ้าน
ฮะทำไมว่าอย่างนั้น
ลูกคนข้างบ้าน
มึงไม่ใช่น้องกูงั้นมึงออกไปเลยไป ไปเลย
เอ้า
เราขาดตัวกันขาดตัวกัน
ฮะ ขาดตัวกันหนูพูดผิดลูก <laughs> เราขาดกันลูกหนูพูดผิดขาดตัว เหลือแต่โจเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ช่างมันท่านผู้ชมไม่ต้องเข้าใจหรอกช่างมันช่างมันช่างมัน เฉียบอะหนักๆมา เมื่อกระเทยไปเที่ยวบ้านผีสิง โอ้โห กลัวที่ไหน <laughs> ก็เต้นใส่ผีไปเลย มาดิจะหลอกเหรอbattle ไปเลย เฉียบอะอ๋อ ป๊อปแคท ป๊อปประยุทธ์ อะไรอ่ะ แก้โค้ดเหรอ อ๋อแก้โค้ด อยากได้เว็บอะ อยากได้เว็บส่งเว็บมา กดได้คีย์บอร์ดพังเลย เฉียบ เฉียบมาก ว้าว รถแข่งเหรอ มันหลุดพวกรถดิฟ อ้าว หลุดฮะ แล้วทำไงอ่ะ เข็นนะ เฉียบ เฉียบฮะ ต่อเบานะเบานะ
ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้
ทำไมอ่ะ
ก็ตามเนี่ยครับ
สรรหาอยากต่อยหน้าคนทำใช่ไหม
ทำไมถึงแต่ง
มันนานมาแล้วพวกมึงก็ขุดกัน นี่ไม่ได้เฉียบกูจะต่อยมึง เอ้า เกมฮะ จริงปะเนี่ยจอบร้อย หมดแล้วไปแล้วบัดดี้กู อ๋อ ถ่าย MV เพลงค่อยสิแจ้งตำรวจเร็วๆนี้อ๋อ ตกใจหมดจอบร้อย นึกว่าเกมดิ ซื้อโอเลี้ยงให้ฝาก
พื้นที่ ถอดถอนใจออก
คือ
ในตา
เหมือนมากฮะ
คันมันอยู่ตรงหน้า ย่านน้ำตาที่
เรียบร้อย
มี มันบ่พอ พื้นที่ ถอดถอนใจ
ช่างมัน เฉียบเฉียบเฉียบจะโผล่ปลายใจจะขาด ดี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 คุณภูลใบทวีทรัพย์มาโอ้โห เหมือนมากอะ เอาไปฟังเพลงกันได้นะครับผมชื่อเพลงดอกฮักบนต้นงิ้วอุ้ยชื่อเพลงเท่นะไปโดนกันได้คุณผู้ชม อ๋อพวงมาลัย โอ้โห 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 เหี้ยกว่าจะถึงโรงแรม อุ้ยกว่าท่านจะถึงโรงแรมนะลากพื้นเลยนะ เฉียบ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 อ่ะดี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  ภาษากูจะเสียแล้ว เฮาเลิกบ่ได้ เบิดคำสิว่าว เฉียบเฉียบเฉียบอ่ะ ต่อ
มีที่ตึกนะคะมี
ถุงนิ้วมือยาง
ถุงนิ้วมือยางให้ด้วย
เออ
เอาสักอันหนึ่ง
เออ
ทดลองใส่
เออ เออ คือว่า เออ ถุงนิ้วมือยาง
ไปจิ้มกันค่ะ
ไปเนื้อไปจิ้ม อ๋อจิ้มลิฟต์ ใช่ไหมฮะ
จิ้มแล้วเรียบร้อย
อ๋อจิ้มแล้วอยู่ชั้น9เลยเนี่ยอยู่สูงจังเลย
ถุงมือวิเศษ
อ๋อครับอ๋อ
ใช้เสร็จแล้วนะคะ เอาออก
ครับ
แล้วสรุปยังไงนิ้วนี้ <laughs> ไปล้างมืออีกรอบหนึ่งโอ๊ย
อ๋อดีฮะ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองรักษาความสะอาดเนี่ยมือก็อย่าไปจับอะไรซี้ซั้วนะครับเดี๋ยว ติดเชื้อได้นะครับผม คิดดีไม่ได้เลย เฉียบ คุณสู้กัดนะ อ๋องานแต่งนี่ ผีดิบแม่งไปเลยฮะบ้าไปเลย สี่เฉียบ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 อ่ะ
โอ้ลูกแม่บ้านปีนเพดานเล่นครับนั่นผีครับไม่มีครับนางรำข้างหลังปากแดง
พี่โอ๊ต
เคยให้ทาสีนูดแล้วมองไม่ชัดครับ ขอไอจีพี่โอ๊ตหน่อยครับ มึงดูไอจีกูอยู่ไงมึงกดดูไลฟ์ไอจีกูอยู่ โอ้ กูละท้อกับชาวเน็ตนี้ เขาพี่สักที่ไหนมาครับสักกะหมาครับครับผมสักกะหมามาครับ รอยสักพี่เหมือนนาฬิกาครับนาฬิกาจริงครับโอ๊ตชื่ออะไรครับ มึงเขียนชื่อกูยังเขียนผิดเลยไอ้สัตว์ชื่อโอ๊ตไอ้เหี้ย เอาลุงตู่มาแคมป์หน่อยครับ กลัวคอมเมนต์มันรันนะดิไอ้เหี้ย หน้าเหมือนพี่โอ๊ตมากค่ะขอบคุณครับพอดีว่าตั้งใจให้เหมือนครับจริงๆครับพี่หน้าเหมือนพี่โอ๊ตมากกูพี่โอ๊ตเองครับสัตว์ พี่โอ๊ตขอตังค์หน่อยครับไม่มีครับทำไมปิงปองโดดเยอะจังครับอันนี้พี่โอ๊ตเองครับสีเหลืองภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรครับ
เฉียบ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 อ่ะโอ้ MVP ของเราอะ
Yellow ครับสวัสดีน้องพายุครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โกติหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับพี่โอ๊ตครับนะครับ เสี่ยออสยืมนาฬิกาเพื่อนมาหรือเปล่าใช่ครับนะครับ พี่โอ๊ตลูกแม่บ้านปีนเพดานเล่นครับอันนั้นผีครับไม่มีครับนางรำข้างหลังปากแดง
โอ้ จะตายแล้ว เป็นคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะครับผมจากพี่โอ๊ตปราโมทย์นะครับ กูรู้สึกกระดากปากทุกครั้งที่เรียกเขาว่าพี่อ่ะมึงดูหน้าเขาเด็กกว่ากูอีกอ่ะ เริ่มนะพี่ โอเคครับผม part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันหวังว่าเพื่อนจะมีความสุขและสนุกสนานไปกับรายการเฉียบเฉียบนะครับและอย่าลืมใครที่เล่น TikTok เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยนะครับหรือว่าเป็น ขาไถมือถือเนี่ยนะครับผม ทำตามวิธีที่ผมบอกไป ไหลมาเทมา เราไม่ต้องไปนั่งเสียเงินสมัครเว้ย ฟรี วันนี้ขอบคุณมากครับเจอกัน